สามมิถุนารวมใจไทยทั้งชาติ เหล่าทวยราชเฉลิมชนมพรรษา แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา งามสง่าปรากฏอยู่คู่รัชกาล ขอทรงเป็นมิ่งขวัญบัลลังก์แก้ว พระเกียรติแพร้วเพลิดไกลแผ่ไพศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์มหิทธิคุณหนุนบันดาล เหล่าอัยการน้อมใจกายถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายภูลศักดิ์อุทกพาส อธิบดีอัยการภาคเจ็ด และข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการภาคเจ็ด